ขอให้หลวงพ่อแก่นจันทร์ ตะกรุดแปดทิศพิชัยสงคราม เสื้อยันต์แปดทิศพิชัยสงครามนี้ จงมีอิทธานุภาพมาก พุทธานุภาพมากด้วยเถิด Evaṃ hotu, evaṃ hotu, evaṃ hotu, evaṃ hotu, khippameva samijjhatu. Sodhāya vikkhiṃ sodhāya vikkhiṃ sodhāya vikkhiṃ. ขอให้กุมารทอง ไอ้ไข่ แม่นางกวัก หุ่นพยนต์นอสตา หุ่นพยนต์ฮันเตอร์ หุ่นพยนต์จีแดง หุ่นพยนต์และศึก หุ่นพยนต์จงฤทธิ์ และพระราหูนี้ จงมีฤทธิ์มาก อานุภาพมาก มีฤทธิ์มาก อานุภาพมาก มีฤทธิ์มาก อานุภาพมากด้วยเถิด Evaṃ hotu, evaṃ hotu, evaṃ hotu, evaṃ hotu, khippameva samijjhatu. Sodhāya vikkhiṃ sodhāya vikkhiṃ sodhāya vikkhiṃ. ขอให้วัตถุมงคลทั้งหมดนี้ เป็นเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม เมตตามหาลาภ ใครนำไปใช้ขอให้ชายเห็นชายรัก หญิงเห็นหญิงเสน่หา สัตว์เห็นสัตว์เมตตา ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ทำกิจการใดๆ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ให้มีโชค มีลาภ มีลาภลอย ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ ให้มีเงินแสนเท่าล้านเท่าด้วยเถิด Evaṃ hotu, evaṃ hotu, evaṃ hotu, khippameva samijjhatu. Sodhāya vikkhiṃ sodhāya vikkhiṃ sodhāya vikkhiṃ.
ขอให้วัตถุมงคลทั้งหมดนี้เป็นแคล้วคลาด สัตว์ไม่แตก ลูกคาลำกล้อง หมาอุดกระบอกแตก คงกระพันกันอาวุธทั้งปวง สะเดาะกำบังล่องหน พุทธังบังจักขุ ธัมมังบังจักขุ สังฆังบังจักขุ นะโมพุทธายะ มะอะอุ บังไว้ไม่ให้เห็น กันฟ้ากันไฟ กันอาวุธทั้งหลาย อย่าสะท้อนย้อนกลับ คงเนื้อคงหนังคงกระดูก ป้องกันคุณผีคุณคนมนต์ดำต่างๆ ให้ดับไปวินาศไป เอวังโหตุ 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 ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ โสทายะวิกึงเค โสทายะวิกึงเค โสทายะวิกึงเค